สวัสดีจ้าน้องข้าวปุ้น
สวัสดีจ้า
มื้อนี้น้องข้าวปุ้นว่าฝันแล้วเด้อนะครับ ก็เลยมาตามแนวทางน้องข้าวปุ้น เลิกเรียนแล้วบ่ลูกหล่ะ
เลิกเรียนแล้ว
เลิกเมื่อกี้เนี่ยบ่
เลิกเมื่อกี้
เดี๋ยวนี้ข้าวปุ้นอยู่ ป.ใดแล้ว
ป.2 คือเก่า
ฮะ บ่ไปทั่วไหล
กับ ป.2 ไง
เด้ เอ้า ผู้ใหญ่ปานนี้เลยว่า ป.4 ป.5 แล้ว
เอ้า
ว่าแต่ ป.2 เด้
ป.2
แหม คือผู้ใหญ่กว่าหมู่แท้ ใหญ่กว่าหมู่บ่ ในห้องปุ้นผู้ใหญ่กว่าหมู่
อีหล่าผู้เดียว
ผู้เดียวใหญ่กว่าหมู่ ว้าย เจ้าเลยบอกว่าอย่ากินคำปมเลย มันอ้วน มันผู้ใหญ่กว่าหมู่ <laughs> เอานะครับ น้องข้าวปุ้น ป.2 จักขวบแล้วลูกหล่ะ
9
9 ขวบเนาะนะครับ ป.2 9 ขวบ ก็พอดีน้องข้าวปุ้นว่ามาโรงเรียนแล้วเลยมาเว้าฟังว่าฝันแล้ว ฝันงวดนี้ฝันดี ฝันเป็นตัวเลขเลยแม่นบ่
เป็นตัวเลขเลย
เอา เว้าความฝันให้ฟังแหน่ เล่าความฝันเด้อ
หล่าฝันว่าหล่าเห็นยายแหม
ยายใด
ยายเก่าๆ อีหยังว่าที่ตายไปแหม
ยายคิน
เออ
นี่ข้าวปุ้นบ่เคยเห็นยายคินเนี่ยเนาะ ฮู้แต่ว่าเป็นยายของ มีรูปบ่เฮียน
บ่มี
มีรูปอยู่เฮียนไหม รูปยาย
มี มี
เออ เออ ยายฝันยายบ่ ยายว่าจั่งใด
ยายบอกว่า อิหยังวะ ไปอิหยังวะ อิหยังวะ คิดพ้อบ่ฮอดแหม ไปอิหยังวะ
ทำบุญหรือไปเฮ็ดหยัง
ไปทำบุญ
เด้
ไปทำบุญอยู่วัด วัดหยังก็บ่ฮู้ จำบ่ได้แหม
มันทางโคกพี้บ่ คนละวัดบ่
แม่น คนละวัด บัดนี้ไปทำบุญเสร็จก็ไปเฮียน แล้วก็นอนหลับเลย แบบนอนหลับเลย
ในฝันน่ะ
เออ เลยฝันน่ะ บัดนี้อีหล่าขำมากตอนเช้า ขำคัก
ขำว่าไง
เพราะว่าตบหน้าเจ้าของแล้ว ตื่นมาตบหน้าเจ้าของแล้วบ่ได้ตบ
ของบ่ได้ตบ
บ่ได้ตบ
หันในฝันว่าของตบหน้า
แม่น
ฝันเห็นยาย ยายเฮ็ดหยัง หรือจั่งใด
ยายถือไม้กันเฒ่า พาไปวัด บ่มีรถเลยย่างไป
โอ้ ไปกับย่าเฒ่า
แม่น
เนี่ย อันคือย่าน้องข้าวปุ้นชื่อย่าคินนะครับ เพิ่นตายแล้ว เป็นแม่ของแม่ เป็นแม่ของแม่หมูน
แม่นแล้ว
ชื่อย่าคินเนาะ ไปนำกันไปวัด
ไปวัด ไปนำกันไปวัดเลย แล้วก็สิยามค่ำมากะ ไผ เอา สิยามค่ำมากะไปเฮียน
ไปเฮียน
แล้วก็กินข้าว อาบน้ำ แล้วก็นอนเลย
เอา แล้วแม่ย่าคินบอกเลขตัวใด
บอกเลข 89
เอ้า ตอนไปวัดน่ะเพิ่นบอกอยู่ไส ตอนเพิ่นบอก
บอกตอนนอน
บอกตอนนอน บอก 89
บ่ต้องมาหัว
<laughs> พ่อใหญ่บ่ หัว พ่อใหญ่มาหัวหลานบ่ <laughs>
บ่จบมาหัวเลย
ตาหัวได้บ่นั่น
โอเค
อันยายคิดนี่บอกตอนนอนบ่
บอกตอนนอน
ตอนไปวัดได้บอกบ่
บ่ได้บอก
อ๋อ มาตอนออกปุ้นสินอนแล้วเลยบอก
แม่น
นอนนี่นอนในฝันบ่
นอนในฝัน
พอตื่นมาแล้วตบหน้าของ
เออ มันบ่ได้ตบเอง มันมือตบ
เจ้ จำได้เลยตัวละ ตัวแดงหรือตัวหยัง แกบอกเป็นตัวหรือบอกก็คือบอกคำเว้านี่บ่
เออ คำเว้า เอาแต่ยังเพีย
นี่ย่อมนี่แล้ว น้องข้าวปุ้น ถือบ่
ถือ
เจ้ บอกเป็นตัวเลย
บอกเป็นตัวเลย
ตัวเดียวเนี่ย
นี่ล่ะตัวเดียว
มันคือดีแท้ คุณยายเขาบอกเลยตัวเดียว
ที่จริงหล่าก็นึกว่าไผย่างมา บัดนี้หล่าเห็นยายเฒ่าหล่าเลยไปกอด
ไปกอดเลยในฝันน่ะ
แม่น ไปกอดเลยในฝัน
บ่ย้านบ่
บ่ คิดฮอดแหม บ่เคยเห็น
บ่เคยเห็น แต่ฮู้แต่ยายหมุนเว้าสู่ฟัง
แม่น
ว่ามีย่าเฒ่าอยู่
แม่นแล้ว เห็นติดอยู่
เห็นติดอยู่อันในบ้านน่ะเนาะ
แม่น
เอาเด้อนะครับ น้องข้าวปุ้นเพิ่นก็จำได้ประมาณนี้เนาะ จำว่าไปเฮ็ดบุญกับยายนะครับ ไปเฮ็ดบุญนำกันกลับมาบ้าน
แม่น
แต่มาบอกก่อนนอน บอกเลขว่า
บอกเลขว่า 89
89 ตัวเดียวเลย
แม่น ตัวเดียวเลย
เอา ลองเด้อพี่น้องเนาะครับ น้องข้าวปุ้นนี่บอกเลขมักจะเข้าแล้วครับ มักจะเข้าเพื่อนบ้านนำเด้อนะครับ งวดนี้ก็ฝากเพื่อนบ้านไว้นำเนาะ สำหรับน้องข้าวปุ้นเด้อนะครับ เพื่อนบ้านมื้อนี้ละนะครับ สำหรับแนวทางน้องข้าวปุ้นนะครับ บางที่ก็ไปรัฐบาลไทยนะครับ บางที่ก็ออกเพื่อนบ้านนะครับ มื้อนี้ตรงกับเพื่อนบ้านก็ซื้อเพื่อนบ้านมื้อนี้เนาะ ซื้อเพื่อนบ้านฝั่งลาวหน่อยเด้อนะครับ มื้อแลงนี่นะครับ หามีโชคกับน้องข้าวปุ้นเด้อนะครับ คุณยายเฒ่านะครับ เป็นย่าหมอรวยนี่แหละนะครับ เพิ่นเป็นแม่ของแม่หมุนนะครับ เป็นเอื้อยของแม่หมอรวยนะครับ คือย่าเฒ่าชื่อย่าคินนะครับ ตัวเพิ่นนี่พาหลานไปทำบุญนะครับ แล้วก็มาบอกเลขหลานก่อนนอนว่า 89 ตัวเดียวนะครับ น้องข้าวปุ้นจำได้เด้อนะครับ แล้วบัดนี้หมอรวยว่า 9 กับ 6 ตัวเดียวกันก็เลยลง 86 ให้นำเด้อนะครับ เป็นแนวทางของน้องข้าวปุ้นในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ก็ฝากซื้อเพื่อนบ้านนำเด้อนะครับ หามโชคหมาน น้องข้าวปุ้นตื่นมาจำได้บ่เลยบอกว่า
จำได้หมดเลย
แต่บ่รู้ว่าไปวัดใด ยายก็บอกตัวเลขเนาะ ย่าเฒ่านี่เคยฝันเห็นจักเทื่อบ่
ฝันเห็นมื้อนี้
หมดจะเห็นทีเดียวเนี่ย
บ่เคยเห็นเลย
มาบอกเลขตัวเดียวซ้ำ 89 แหม พี่น้องนะครับ รอเบิ่งเด้อพี่น้องนะครับ อย่างเงี้ย หลวงพ่อเพิ่นจำความได้ บ่เคยฝันเห็นย่าเฒ่าเทื่อ เพิ่นเกิดบ่ทันยายเด้อนะครับ น้องข้าวปุ้นนี่ เกิดบ่ทันย่าเฒ่านะครับ ย่าเฒ่าเพิ่นตายก็หลายปีแล้วนะครับ แต่ว่าน้องข้าวปุ้นนี่จักว่ามียายอยู่ แต่ว่ายายนี่มีแต่รูปอยู่อันข้างบ้านนี่เนาะ อันน้องข้าวปุ้นบ่ได้ตั๋วเนาะ
บ่ได้ตั๋ว
บ่ได้ตั๋ว เอา รับประกัน นั่นลูกเสือสำรอง 3 นิ้วเพิ่นว่านะครับ ก็เป็นแนวทางของน้องข้าวปุ้นเด้อนะครับ เพิ่นบ่ได้ตั๋วนะครับ เพิ่นฝันจั่งใดเพิ่นก็เว้าจั่งซั้นนะครับเนาะ ก็ลองเบิ่งให้เอฟซีผู้ใดเคยติดตามน้องข้าวปุ้น ก็จะฮู้ดีว่าอันเลขน้องข้าวปุ้นนี่มักจะออกเพื่อนบ้านเด้อนะครับ หมอรวยก็เลยแนะนำว่าพี่น้องผู้ใดเคยเล่นเพื่อนบ้านนะครับ ก็ลองเบิ่งมื้อแลงนี่นะครับ 89 นะครับ 98 ตัวกันก็คือ 86 เนาะนะครับ ก็เป็นแนวทางของน้องข้าวปุ้นในวันนี้ หมอรวยก็เอามาติดตามให้พี่น้องรับชมนะครับ อ่ะนะครับ ก็สรุปนะครับว่างวดนี้น้องข้าวปุ้นฝันเห็นย่าเฒ่าเนาะครับเนาะ พากันไปทำบุญอยู่วัด กลับมาส่งหลานอยู่บ้าน ก็อาบน้ำนอน นอนหลับแล้วก็ก่อนนอนยายก็บอกเลขแม่นบ่ บอกก่อนนอนหรือบอกหลังตื่น
ตอนนอน
ตอนนอนเนาะนะครับ ตอนจะนอนนะครับ ว่า 89 ตัวเดียวเลยนะครับ หมอรวยก็ว่าให้กลับนำแน่ 86 89 นะครับ ซื้อเพื่อนบ้านแลงนี่ก่อนเด้อนะครับ ซื้อเพื่อนบ้านแล้วก็ต้องไปรัฐบาลไทยเด้อนะครับ ก็ให้โชคให้หมานนำน้องข้าวปุ้นในวันนี้นะครับ โชคๆ หมานๆ กันนะครับ เด็กน้อยเพิ่นฝันจั่งใดเพิ่นก็บอกจั่งซั้นนะครับ ก็อาจจะบ่เรียงลำดับบ่ดีเนาะนะครับ ในเพราะว่าเด็กน้อยนะครับ เขาก็จั่งบอกซั่นเก่ง คิดบ่เก่งนะครับ เพิ่นฝันจั่งใดเพิ่นก็บอกไปจั่งซั้นนะครับ เฮาก็คอยรับชมรับฟังเพิ่นนะครับ ถืกใจ ถืกอกถืกใจ ตรงกันกับเฮา เฮาจั่งค่อยซื้อนะครับ โชคๆ หมานๆ นำน้องข้าวปุ้นเด้อนะครับ